โอ้ย อูดทางนั้นพร้อมได้เนาะ เอ้า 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 โอ้ย ทางใดทางนี้ก็ป้าเฮาลูก
บ่ ยืมพ่อภาพอันนี้ก่อน
เนาะ ป้าเฮาลูกมาเบิ่งรถในบุญค่า โธ่ พี่น้องเอ้ย มาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มืดก่ำดำเขียวมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ฟ้าฝนชลทานพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดก็ต้องขอกราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย พบเจอกันเนาะ ด้านบ้านเฮือนของสาวต้าบ่าวนุ่มเพิ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ภาพบรรยากาศทางหลังบ้านพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวนุ่มสุดหล่อเพิ่นเฮ็ดพี่สังอันนั้น โดยสบายดี เฮ็ดได้ส่ำนี้บ่ มานส่ำนี้บ่ ไปวังเหิงนั่น
ความเมียอยู่เด้
กลัวเมียอยู่เนาะ ข้อยเชื่อเจ้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ทางไอ้หนุ่มเพิ่นพี่น้อง หากำลังมาแต่หาหน่อไม้ หาหน่อไม้ ไปเอาทางใดไอ้หนุ่ม หน่อไม้โจดบ่
หน่อไม้บง
หน่อไม้บง โอ้ แสดงว่าคนหาดุอีหลี เหลือแต่แหนงน้อยๆ นี่
ต้นใหญ่หัวหมด
เหลือแต่ตัวหมู่บ่เอานะพี่น้องเอ้ยเนาะ นั่นนี่คันเฮาไปสวยต้องไปแต่เช้า อยากได้เนาะ
เฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่ มันไป
โดย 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 พี่น้องเนาะ เนี่ยเนาะ คือว่าห้องน้ำอันนี้นี่แม่นมานี้พี่น้องเอ้ยเนาะ บัดนี้เว้ากันละเอียดก่อนพี่น้องเอ้ย ทางตาดองจะได้เว้ากับเจ้าแล้วเหรอวะเนาะ แบบใด ปรึกษากันแล้วเนาะ
แล้วแต่
เสาพี่น้องเอ้ย สิได้เจาะอันนี้เนาะ บ่นุ่มเนาะ อันนี้ เดี๋ยวสิเอาเลยมาพี้บ่ เดี๋ยวสิเอาเสมอกับห้องน้ำบ่ เป็นเสมอกับห้องน้ำ ข้อยต้องได้เจาะได้ก่อนเนาะ ทุบอันนี้เด้นี่พี่น้อง อันนี้ ตั้งเสาใหม่เด้
อ
อกฮอดพี้บ่ แล้วก็ออกอีก แล้วแต่ แล้วแต่เนาะ
แต่ว่า
แล้วแต่ แต่หากเจ้าสองคนผัวเมียปรึกษากันดีๆ ได้เนาะ
โอ้ย ค่อย แล้วแต่เมียกัน
โดย โดย สุดแล้วแต่เมียว่าซั่น คักแน่ได้เนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย ไปหาห้วยตัวนี้บ่ไอ้หนุ่ม
แม่น
ห้วยปลาวิกพี่น้อง นั่งหมอเหกแต่กระโปะแล้วสิต้มหน่อไม้นะบาดนี้ ต้มหน่อไม้กับแจ่วปลาเนาะ แจ่วปลาแจ่วกบ ปื้ย พี่น้องเอ้ย ปรากฏละเนาะ ຄັກອີ່ຫຼີ ໂອ້ ໃຜກໍເມຍຢູ່ລາວ <laughs> ໝານກໍເມຍແລ້ວເພິ່ນວ່າ. ມັນເສຍດາຍແຕ່ມີແຕ່ແໜງນ້ອຍມັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃນໂຕໃຫຍ່ນີ້ກໍຄືຊິຄັກຢູ່.
ມີໝ່ອງຄັນລົງອັນນັ້ນລົງຂາວ ມີໂຕໃຫຍ່.
ທ່ານໄດ້ພອກມັນບໍ່?
ແມ່ນ.
ນັ້ນຈືດ ນັ້ນຈືດ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໜໍ່ໄມ້ຕົວນີ້ຕ້ອງໃຊ້ເວລາໃນການຕົ້ມນະ.
ບົງ
ບົງ
ຢາກໄມ້ບົງນັ້ນນະ ຫາເອົາໄມ້ບົງ.
ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ໄດ້ມີຢູ່ບໍ່ທາງນີ້?
ມີແຕ່ຢູ່ແຖວດົງມັນໄກ.
ໄກຕິ. ໜໍ່ໄມ້ບົງ ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ຈືດໄວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕົ້ມກິນກັບແຈ່ວກົບແຈ່ວຂຽດ ໂອ້ຍ ເຂົ້າທ່າເຂົ້າທີ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປູນຄ່ຳມືດກໍອື້ໆຢູ່ເນາະ. ໂທ້ ແລ້ວບາດນີ້ດັງໄຟບໍ່ບາດນີ້? ເອົາ
ເນາະ.
ໂອ້ຍ
ຫຼາຍເນາະ.
ອູດທາງນັ້ນພ້ອມໄດ້ເນາະ. <laughs> ເอ๊ະ ຍັງມີຢູ່ບໍ່? ຍັງມີ. ໂອ້ ນີ້ຄືມີຮູມີຮອຍຫຍັງຫັ້ນນະ?
ເຖົ້າ.
ໂອ້ ກວດຫ້ອງຢູ່ບໍ່ ຢູ່ພື້ນມັນກະ
ວ່າແລ້ວຫາກັນເບິ່ງ.
ຄັນມີອັນນີ້ບໍ່ປານໃດນະຕິບໍ່ໜຸ່ມ. <laughs> ໂອ້ ຂອງແນວຢູ່ລຸ່ມພີ້ກໍເຕັມແລ້ວເນາະ.
ພໍແລ້ວເນາະ.
ກວດບໍ່ລົງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຄ່ນີ້ແຕ່ວ່າຍັງມີຖ່ານມີຫຍັງດັງພີ່ນ້ອງ ຄັນຄືບໍ່ມີຖ່ານນີ້ແຍ່ເລີຍ ເຂົາບອກໜຸ່ມເພິ່ນ ຈັກຊິໄປຫາໄມ້ຫາຟືນຢູ່ໃສນະ. ຍ່ຳແຍ່ເລີຍ.
ເຫັນຮູເພາະມັນມີລົມຫາຍໃຈຂຶ້ນມາ.
ເພື່ອສ່ຽນ ເພື່ອຫາຮູຫາຮອຍ ເພື່ອຊິໄດ້ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ຂູດເຄ່ຍ ຂູດເຄ່ຍຢູ່ <laughs> ທາງບໍ່ໜຸ່ມເພິ່ນເນາະ. ຄືວ່າບໍ່ກ້າບໍ່ຫຍັງແທ້ຖ່ານເນາະ ຈູດໄມ້ບໍ່ນີ້?
ວ່າ
ຈູດກັບເມຍເລີຍຕິ. <laughs> ເປັນຄືບໍ່ມີປ່ອງມີຊ່ອງນີ້ແມ່ນບໍ່ກ້າເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄຟກໍບໍ່ລຸກອີກເນາະ. ເຕັມອີກແລ້ວບ່າວໜຸ່ມເອີຍ ຍັງຢູ່ເນາະ.
แล้วบัดนี้
นี่จูยู่ใช่เลยบ่ได้เคลียร์มันนะ
เมียไหน พูดโพเนาะ
ลึก
ได้ยินหยังอยู่บ่สาวต้าบ่ได้ยินดอกเนาะเฮาก็คอยอยู่เนาะ
โอ้ยข่อยบ่ได้ว่าไปนี่
เพราะว่าเพิ่นว่าทำใดหนึ่งเพิ่นบ่ได้ยินเด้
ได้ยินดอกคน แม่นดึงแล้วแล้วกินหลังให้แล้วเราได้
ตายเลยนะเนาะ ทีหลังใช่แม่นแล้วเลย
โอ้ย
เอาเลยจังเอาแท้ <laughs> กันอวยหลังใช่แม่นแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
ทัน
แทนนี่ชื่อน้ำไม่เหล่าว่าเรือชื่อน้ำเพิ่นแก่กายมา
ชื่อน้ำพ่อค้า
เพิ่นแก่กายทางมาแต่โหนี่น้ำเพิ่นดิ
บ่ไปชื่ออยู่บ่งเพิ่นหับชื่อเลย
ไปชื่อที่พุ่นเลย
อยู่บ่ต้องสีนี่
โดย
บ่ต้องสีอะไรอะไร
จากดอกยังบ่ได้เบิดขอบหรอวะเนาะ
บ่เพิ่น ยัง
ยังเนาะนี่ก็ใกล้ละพี่น้อง คัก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  กาบหน่อไม้เอาไปให้งัวเจ้าโอ้ย
เอ้ยว่าสิไปงูแล้ว
ยิ้มเปื่อยๆนะบ่นุ่มเว้ย <laughs> ปอใส่บดใหญ่ชิโร่นี่
แม่น
ว่าดอกพ่อ YouTube เนี่ยก็บ่
มันต้องยุ้ม
ใหญ่ก็ยุ่นใหญ่เลยเนาะ พี่น้องนี่ โอ้ ว้าบ่นุ่มจะใส่บัดเดียวจนชวดชิบ่นี่ เตาเจ้าแตกได้เจ้าใส่หลายมันติ่งเด้ มันติ่งธาตุลงไปใส่ลิ้นเตานะ แตกได้ แตก <laughs>
เผื่อมันย่อนี่
โอ้ยเผื่อมันอยู่จะตั้งแค่มันก็แตกแล้วเนาะ
ย่อมันมีช่องว่างอยู่ มันค้าตัวใหญ่เฉย
เอาแล้วแต่เจ้าสิว่าเด้อฉันเด้อ <laughs> เอาได้แล้วอันกับบัดนี้ ใส่เจ็บลายก็เบียกลุกได้มันแบบมันอ่ำเด้มุยซ่องไฟ บ่นั่นนะสาวต้าเที่ยวจะจมเล่าเนาะ เราไปหาหน่อไม้กับมันเจ้าไปมันบ่ได้
ข่อยคนหมัน
หาเฮ็ดคันเราไปประเทศละงมละงูเฮ็ดปวกก็ได้
ได้หมด
บัดเพิ่นไปได้เฮ็ดดินสองดอก โก
คนหมันใส่เบ็ดกับมัน
ใช้เบ็ดกับมันเป็นได้เบ็ดนี่ใช่อยู่บ่
ใส่เมื่อวานแล้วมันฝนตกมือ
โอ้แบบที่เจ้าต้องใช้ตามหน้าโค
มันแดดมันหยังก็คือมันสิบ่หัน
แม่นแหละ ควันกุ้มพี่น้องไอ้บาทนี่
มันลุกลุกเลยเห็นป่ะ
คือสิบ่มียุงดอกมื้อนี้ควันนั่นนี่เนาะ
นี่เรา
มีคือเก่า
บ่ได้ย่านได้ทำไทยทำนะ
เนาะแน่นอนบ่คำมื่น
อยากนอนเนาะ
อยากหลับอยากนอนนะเนาะ โอ้สบายดีีสบายดีเนาะล่าสุดได้รับข่าวดีบ่สาวต้า
สบายด โดย
จังไดบาดนี้ทางใดอีก
ทางพออำพรกับแม่ติ๊บ
โอ้ทางเดียวกับข่อยเลยใช่นี่เนาะโอ
โดย้
โดยจังได๋ซื้อน้ำมันบ่
เจ้าก็ได้ข่าวดีบ่
โดย
โอ้ข่าวดีเด้ข่อยก็ได้เนาะ
ข่าวดีหยังเจ้า
ซื้อน้ำมัน
ข่อยก็เนี่ยในการเดินทางเนาะ
โดย
อยู่กินแหน่ข่อยก็ได้ น้ำมันเพิ่นให้ซื้อไปได้ล้านหนึ่งเลยบ่
บ่ <laughs> เพิ่นให้ใส่เต็มถังโลด
เต็มถัง
เต็มถัง
โดย ซื้ออยู่ซื้อกิน
ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
ซื้อ แล้วก็
ซื้อเพิดชื่อหยังน้ำลูกอีแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ลูกนี่แหละ โดย
เป็นจังไดกระตนกระโตเย็นแล้วบัดนี้
เย็น
บัดฮ้อนบัดเย็นเนาะ
โดย
จะบ่นุ่มกินขนมลายไปจัก
บ่มันเป็นบ่เป็นน้ำแบบอายคน
อ้าวมันเกี่ยวกันบ่ติ
น้ำในใจ
นิดน้อยเป็นน้ำอายผลนี่แหละ
ข้อยก็ยัง ฮ้อนกับมาฝนตกมันก็
โดย เนาะ เนาะ เป็นหนาวเนาะ คิงฮ้อนฟ้าลงฝนตกพี่น้องเอ้ยปูดอูดแล้วบาดนี้ พี่อายุงยังปุ๊บแน่เนาะ แต่ว่าส่งเสื้อนี่คิวบ่ได้พี่น้องเอ้ย
โดย หิว
มันควันย้อนว่าถ่านมันไหม้บ่หมดนั่นแหละ
แบบมันเป็นกระดุดบ่
แม่นตัวก็รถใหญ่นี่สั่นยาว
ผ่าเจ้าต้องผ่ามันน้อยมันจึงลุกยันหูหมอเจ้าน่ะขูดเบิดเลย เนาะ สิว่าจังไดแหละ
มันไหม้ต้นไหม้บ่หมดคืออันนี้
ทุบให้มันน้อยเนี่ยดังท่านก็โดดใหญ่โป๊ะใหญ่เลย มันหลดโยเนาะ
จังไรหมด
<laughs> คือว่าจังไดแหละเนี่ยนี่
มัน ทอนใหญ่เด้คันมาหา
มันกลุ่มคากะลีปุ้ยไผไปตียุงอยู่ในหั่นน่ะ
ใช่เดี๋ยวนี้
เด้งครึ่งอยู่นะ อ๋อ
โอ้ยเนาะเปื้อนมาแล้วเฮือนผม
<laughs> เบิ่งดูเนาะพี่น้องเนาะขึ้นเลาะเบิ่งก่อน
ทางนี้ก็ล็อกไว้แล้ว
ล็อกบ่
เพราะว่าประตูตัวมันแง้นออก เข้าทางใน
ลายนี้พี่น้องเนาะยุงเพื่อนบ่นุ่มเพิ่นนี่ สำอยู่เลี้ยงไว้เนาะ โต พี่น้องนี่ เดี๋ยวทางมอเตอร์ไปใช้นะ
รถเพิ่นมีแนวเอา
โดย เนาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้มีฮอดตู้น้อยคอยหักอันนี้เนาะ ยุงก็โพดผู้ว่ายุงเนาะ โธ่บักใหญ่พี่น้องเนาะ นี่อันนี้เราได้พี่น้องเอ้ย โต งาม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 เนาะ โอ้ โต คักแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มมามากเนาะ โอ้ โต สาวต้าบ่ขึ้นมาตียุงนี่เนาะ อูดยุงพี่น้องเนาะ อูดหนูออกแต่โกนก็บ่ว่าละพี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่ คักแน่ดีดอกอันนี้ ควันกุ้มเนาะ
สบายดีเด้อ
โดย สบายดี สบายดีเนาะ เนาะ อย่างนี้บาดทางไอ้บุญละพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องโอกโอกอยู่ โอ้ย เมื่อยมันดีเนาะ โธ่ ทางน้องอ่อนเนาะ ยกล้อรถน้องอ่อน เฮ็ดรถ
เหมือนฮอดไอ้
เนาะ แล้วบ่ได้ยินดอก เสียงรถในกระปานนั้นเนาะ เจ๊น่ะ คาบ่ โอ้ย เรียบร้อย โอ้ โอ้ย น้องยูโกะ เอา เฮ็ด โอ้ เยียบ โอ้ พี่น้อง เรียบร้อย บัดเราสิบ่ได้เมือเนาะ โธ่ โธ่ เนาะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เตรียมไว้สิไว้รถทางนั้นก็ได้เนาะ โธ่ ไปบ่ได้ซ้ำเนาะ สิว่าจั่งใดเนาะ เอาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เอา เอา เออ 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 เอา เออ เอา เออ โอ้ย น้องโอกเนาะ เออ โอ้ โอ้ โอ้ย
ไปเล็กทั้งปลาไปแล้ว
อ๋อ โธ่
ผมไปเลย ผมไปที่
เห็นไหนน่ะ
เก่าแล้วลงมา
บ่ หักโคตรจะก้อนลูก
ฮะ บาดนี้ เอา เอา เรียบร้อยบาดนี้ โอ้ย น้องโกโก้พี่น้องเอ้ย โธ่ โอ้ยพี่น้องเนาะในเมื่อไปได้ก็น้องกากไป โอ้ย ยังไงทั้งนี้กับป้าเขาลูก
บ่ยืมพอพับอันนี้ก็
เนาะป้าเขาลูกมาเบิ่งรถในบุญค่ะ โอ้ยพี่น้องเลย
พับก็
เนาะ เฮ้ย มาหยังบาทนี่
มันซูนก็ดังแบบนี้แล้ว
<laughs> คันต้องแม่นดังมันบ่
โดย
ปิดประชุมบาทนี่ <laughs> คักปานยังเนาะ โถ่พี่น้องเลือกมามาก จำอยู่ล็อกไว้เลยเนาะ คัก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 พี่น้องเอ้ย โถ่
ถึงบ่แห้ง
<laughs> ใช้สีตากบ่
บ่สิพับนะ
พับคือบ่ให้บ่นุ่มมาอันพับน้ำเนาะ
พับผู้เดียวก็ได้
พับผู้เดียวก็ได้เอาเจ้าสิพับได้พับผู้เดียว
นะ
โอ้ว่ามันแต่หัวแท้เนาะ พับผู้เดียวเหรอวะ เรื่องไง
เนาะยันโทรศัพท์
บ่ได้ผู้เดียวต้องสองคนผู้หนึ่งจับส่วนหนึ่งผู้หนึ่งจับส่วนหนึ่ง
ไม่เป็นครับ ผมมันตกดีนะมีแนวปกอีกด้วยฮะ
ฮะ ไม่ยัง
บ่แล้วทบไปเลย
เอาบาดนี้สูตรพับผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ โอ้แนวนี้เนาะ แล่นใต้แล่นเหนือ ดึงส่วน คักแน่ดีดอเนาะ เอา เฮ็ดบาดนี้ มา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 เนาะ เฮ้ยน่ะเฮ็ดกิ้งเขาเลยบ่น่ะเอา เฮ้ยน่ะ ได้บ่ เอาดึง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 ให้มันเข่ง ป้าดคูณ โธ่โอ้โหเนาะทำเป็นเอาเนาะเอาส่วนนี้บ่เข้ามา เอาได้หลายบาทนี่ เอา เฮ็ดได้บาทนี่ ฝนก็ตกเพราะฝนบาดที่นี่ โอ้ย มาพร้อมกันทั้งฟ้าทั้งฝนเนาะ
โดย
โถ คักแน่ดีโล พี่น้องเอ้ยเนาะ เรียบร้อยบัดนี้ นี่ปกเฮปกทรายเนาะ
โดย
ทั้งสร้างบ้านน้องโมเพิ่นขึ้นอีกแล้ว ตกก็บ่อยู่อีหลีบาดนี่
บ่ได้สนใจเลย
บ่ได้สนโลกอีหลีรอเนาะ โถ พี่น้องเอ้ย พูด มีการโยน <laughs> อุปกรณ์ให้กันอีก เป็นไงไอ้บุญเรากินนี่
โอ้ย อยู่ตาดูไป ตกลุกบ่ค่อยเคยตกมา
ว่าสิอวย เนาะ เนาะ เมื่อยนำฟ้านำฝนก็พูดหนึ่ง
โอ้ย บ่ไหว บ่ไหว
แสดแสดมาอีกแล้ว ย่านระดับน้ำหม้อแกงอยู่เนาะ ว่าต้าเนาะ ตกดุตกดันก็ดอพี่น้องเอ้ย
ว่าไง
แหม ว่าต้าเนาะ
ที่เหนือวันจุดไปจุด
ว่าข้อยเห็นลายเด้เนาะ
ไปหาตกมือมาบ้านขึ้นมือว่าไปว่าเห็นมัน
<laughs> พี่น้องเอ้ย เมื่อยนำฟ้านำฝนเด้ คือว่าเอาเฮ็ดแนวใดฮอดยามมันแหละพี่น้องเอ้ย
อ๋อ สัญญาณนี่บ่ขึ้นเลยบาด
สัญญาณบ่ เฮ็ดจั่งใดเนาะ คิดหาบ่อนก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นเด้ มันแบบบ่ขึ้นเลยเด้
แต่ว่าคือทางนั้นนี่พ่อกรมาบ่ ทางเฮือนน้องปลาเพิ่นน่ะ
โดย
จึงได้มาเยี่ยมน้องปลาบ่ หรือมาแบบใดบาดนี่
อยู่เพิ่นก็
เพิ่น
มาเยี่ยมน้องปลา
เพิ่นเอารถหยังมา
เห็นทางนี้เอารถไถไปลัด
เอารถไถไปลัดเอา
โดย
เอ้า <laughs> คักแน่แท้เนาะ
เห็นเพิ่นเอิ้นใส่นะ พ่อกรนะเอิ้นใส่สาวต้า
โดย ทั้งพ่อกรเพิ่นลุยฮอดบ้านนะน้องปลาเลย เอาไถไปลัดเอาอีก
โดย
เนาะ ใจถึงอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ บุกมาจนฮอดเนาะ
โดย
สิว่าจั่งใดเด้ ท่านพี่น้องเอ้ย
ไฟฟ้าดับ
เนาะ นี่นะ แต่เก่าสัญญาณกับบ่อนเก่าเนี่ยว่าตายเนาะ เนาะ ของข้อยก็บ่ขึ้นคือกัน เกี่ยวกันบ่เนาะ
เอ้า บางบ้าน
เนาะ เดี๋ยวเจ้าจะเอาไปไว้บ่นี่เนาะ เอาไว้เนาะ ยังอยู่น่ะ เตรียมไว้รถเนาะ
เออ
แม่นๆ อยู่เนาะ เด้อเอ้ย นั่นแหละเนาะ โอ้ย แล้วก็คิดอุกคิดอ่างนำสัญญาณเนาะ สัญญาณเน็ตฮอดบ่มีจักดิบาดที่นี่เนาะ นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เว้าหลายใจกันห่างดอกเนาะ ให้ทางสาวต้าเพิ่นเอานี่ไปเก็บไปเยี่ยนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย โดยเนาะ สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อเนาะ โธ่ ฟ้าฝนชลทานก็ตกกระหน่ำมาอีกแล้วพี่น้องเนาะ จั่งใดทางบ่าวเหวียดเองก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเนาะ ทางพ่ออำพรกับแม่ติ๊กเพิ่นหลายๆ เด้อเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ พ่อกับแม่ก็ได้ เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานหยังก็ขอให้ได้เงินดาวเงินเดือนหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอา โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเหวียดขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี